กะทิไปเอาลูกบอลมา ไปเอาลูกบอลนู่นมา เร็วไปเอาลูกบอลมา อ่าดีมากมานี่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  เอาลูกบอลมาไปลูกบอลไปไหน ลูกบอลร่วงอีกแล้ว เอามาเอามาเอามา อ่าดีมาก อืมมามามา เอ้ยขอ ขอลูกบอล แม่เลียวค่ะ หนูเล่นลูกบอลนะ ไป มามามาขอหน่อย อ่ะอืมอืมอืมมานี่ เอาลูกบอลมา หืม ชุบชุบชุบ ชุบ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  โอ้ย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  โอ้ย อ่าขอหน่อย ขอหน่อย ใครอยู่ข้างบนลงมานะ เต้ลงมานะเต้ ไปเอาลูกบอลมาไปเอาลูกบอลมา ไปเอาลูกบอลมา บอกให้ไปเอาลูกบอลมา ไปโน่น เออดีมากเอาไหม ดีมากดีมาก มากอดทีน้อง มากอดทีน้องมากอดทีน้อง มา ดูดูกัน มากอดทีน้องชิ ไอ้ไอ้ไอ้